ใส่พริกผงนี้เผ็ดกำลังดีพี่น้อง น้องเอ้ย จับแหง ใส่เบิดเลย ยังไง มันจัง ใส่กะทิเนาะ แกงเขียวหวาน น้องเกี้ยงเลย โอ้ แซ่บแฮง น้อง แกงเขียวหวานแซ่บแฮง โคตรแซ่บ แกงเขียวหวาน โอ้ เผ็ดกำลังดี ว้า มันคักน้อง กะทิเนาะ บอกบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ย บอกได้แค่คำเดียวก็คือว่าแซ่บสุดๆ พี่น้องฮะ เอาพี่น้อง มื้อนี้เอาแค่นี้ฮะ ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานมื้อนี้โคตรแซ่บเลย มันคักนัว มื้อหน้าถ้าคลิปหยังฝากติดตามเด้อ ช่องน้อยๆ พี่น้อง บ่มีคลิปแนวใดดอก มีแต่คลิปแนวกินนะช่วงเนี้ย มื้อนี้ขอ